ยังคงมีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องของโรคที่เป็นอาการเรื้อรังนั่นก็คือโรคเบาหวาน ซึ่งจะก่อให้เกิดโรคต่างๆตามมาเป็นแพ็กเกจหลายๆโรคด้วยกัน เพราะฉะนั้นวันนี้ท่านรองศาสตราจารย์ดรอำไพปั้นทองท่านจะให้ความรู้กับพวกเราครับ วันนี้เป็นโอกาสดีนะครับที่เราจะได้พูดคุยกับหนึ่งในผู้ก่อตั้งทีม OperationBIM นะครับท่านรองศาสตราจารย์ดรอำไพปั้นทองนั่นเองครับสวัสดีครับอาจารย์คร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สัวัสดีค่ะ
บ นานๆจะได้คุยกับอาจารย์นะครับ
วันนี้มาเรื่องฮิตของโลก
อืม
คือเรื่องเบาหวาน
โอ้โหปริมาณจำ
เรื่องนี้ฮิตจริงๆใช่ไหมอาจารย์ขา
ใช่ค่ะ มีคนเป็นเบาหวาน
โดยเมื่อกี้เขาบอกคนไทยเรานี่มากกว่าเพื่อนเลย
เอ่ออาจจะจริงค่ะ แต่สมัยแต่ก่อนนี่ก็ไม่จริงเท่าไหร่นะคะ แต่ตั้งแต่มีอาหารจากต่างประเทศเข้ามา
อ่า
อืม
เยอะแยะนะคะ
ค่ะ
แล้วคนเราอยู่ดีกินดีมากขึ้น เบาหวานก็เพิ่มขึ้น
เบาหวานมันมีกี่ประเภทด้วยกันครับแล้วก็สาเหตุของแต่ละประเภทเพราะอะไรครับอาจารย์
เอ่อจริงๆเบาหวานมีสองประเภทนะคะ
ครับ
คือประเภทที่หนึ่งแล้วก็ประเภทที่สอง สาเหตุจริงๆก็คือว่าถ้าเป็นประเภทที่หนึ่งเนี่ยมักจะเป็นตั้งแต่เด็ก
อืม
นะคะ นั่นก็คืออาจจะมียีนที่ผิดปกติไป
ค่ะ
ทำให้ร่างกายไม่สามารถสร้างอินซูลินได้ หรือมีระบบภูมิคุ้มกันที่มันผิดไป
ครับ
แล้วก็สร้างภูมิเนี่ยไปต่อต้านการสร้าง
ค่ะ
อย่างนี้ก็มีนะคะ หรือถ้าเป็นประเภทที่สองเนี่ยร่างกายยังสร้างอินซูลินได้อยู่ แต่ว่า ไม่สามารถนำไปใช้ได้ เพราะมันเกิดการดื้อต่ออินซูลิน
อืม
ซึ่งการดื้ออันเนี้ยมันก็ อาจจะเกี่ยวข้องกับระบบภูมิคุ้มกันก็ได้ เพราะว่าเรายังไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะคะ
อืม
ว่ามันอาจจะสร้างภูมิขึ้นไป ปิดตัวรับ ทำให้อินซูลินเนี่ยไม่สามารถไป พูดง่ายๆตามภาษาชาวบ้านนะคะว่าอินซูลินมีหน้าที่ทำน้ำตาลเข้าสู่เซลล์
ครับ
เพราะฉะนั้นอินซูลินเนี่ยจะต้องไป พูดให้ชาวบ้านชาวจ้าเข้าใจก็คือไปเคาะประตูเซลล์
อืม
เปิดประตูซิเอาน้ำตาลเข้าไปใช้ แต่เผอิญประตูนั้นมันไม่ยอมเปิด
ค่ะ
อืม
คือมีอินซูลินแต่ใช้ไม่ได้เราเรียกว่ามันดื้อต่ออินซูลิน
ค่ะ
อืม
อันนี้ก็จะเป็นเบาหวานประเภทที่สอง
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลคุณหมอจะเป็นคนวินิจฉัยว่าจะเป็นประเภทไหน
ใช่ค่ะ
เพราะผู้ป่วยยังไม่รู้
ประเภทไหนคะที่พอกินอะไรปั๊บน้ำตาลขึ้นเลยเนี่ยหนึ่งหรือสองคะ
ทั้งสองอย่างเลยค่ะ
อ๋อเหรอคะ
ค่ะขึ้นได้ทั้งสองอย่างเลยค่ะเพราะว่าอันแรกถ้าประเภทที่หนึ่งก็คือมันไม่มีอินซูลินหรืออินซูลินไม่พอนะฮะประเภทที่สองก็คือมันไม่ยอม
อืม
ตอบสนองต่ออินซูลินเซลล์ก็นำน้ำตาลไปใช้ไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
นะ
อืมตับไตก็มีปัญหา
ค่ะก็ต้องระบบประสาทก่อนอย่างที่อาจารย์เสรี
อืม
คือชา
พูดเมื่อกี้
ชาแขนชาขา
ค่ะเพราะว่าเลือดไปเลี้ยงไม่ได้
ค่ะ
หลอดเลือดมันมันมีพยาธิสภาพอยู่เพราะฉะนั้นเซลล์
อืม อืมฮึ
เซลล์ประสาท
ครับ
ส่วนปลายเนี่ยมันมันไม่สามารถที่จะทำงานได้ มันก็เกิดการชา
คนที่เป็นเบาหวานเนี่ยจะมีปัญหาในกรณีที่ต้องผ่าตัดด้วยนะ
ครับ
เพราะว่าอย่างหมอฟันเนี่ยเขาจะถอนฟันให้เขาจะผ่าฟัน
ค่ะ
อ๋อ
เขาก็ต้องดูระดับน้ำตาลในเลือดด้วย
ว่าเป็นหรือเปล่า
แล้วถ้าเกิดต้องผ่าตัดส่วนอื่นนี่โอ้โหถ้าเป็นเบาหวานนี่เป็นปัญหาใหญ่เลย
ค่ะ
อืม
หมอจะต้องสั่งไปลดน้ำตาลให้ได้ถึงเท่านั้นเท่านี้หมอถึงจะยอมผ่า
ค่ะ
คือทุกวันนี้วิธีการดูแลรักษาของคนที่เป็นเบาหวานก็คือ
ก็ต้องคุมระดับน้ำตาลให้ได้
คุมระดับน้ำตาล
คือโดยปกติเนี่ยนะคะ <coughs> ร่างกายเนี่ยจะมีระบบควบคุมระดับน้ำตาลอยู่
ครับ
พูดง่ายๆก็คือว่ามันจะควบคุมให้อยู่ระหว่าง หกสิบสี่จุดแปด อันนี้ละเอียดค่อนข้างละเอียดนะฮะ
อืมอืม
ไปถึง หนึ่งร้อยสี่จุดสี่ หรือประมาณ หกสิบห้าถึงหนึ่งร้อยห้า เนี่ยนะคะ
อืมอืม
แต่ว่าระดับเนี้ยมันมันจะ fluctuate อยู่ตลอดเวลาคือมันจะขึ้นลงขึ้นลง
ครับ ขึ้นขึ้นลงลง
ขึ้นอยู่กับอาหารที่เรารับประทาน ค่าเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบสอง เดซิลิตรมิลลิกรัมต่อเดซิลิตร
อืม
แล้วก็ตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยระดับน้ำตาลจะต่ำที่สุด
ค่ะ
ครับ
แล้วมันก็จะเพิ่มขึ้นเมื่อเราทานอาหาร
อ่าอ่าฮะ
ถ้าร่างกายนำไปใช้มันก็จะลดลง แล้วมันก็จะไปเพิ่มขึ้นอีกทีเมื่อเราทานอาหารกลางวัน
อืม ครับ
มันก็จะวนเวียนอยู่อย่างเงี้ยตลอด ทีนี้ ตามหลักจริงๆแล้วหลังอาหารเนี่ยถ้าวัดแล้วไม่ควรเกินหนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิกรัมต่อเดซิลิตร
อืม
แต่ถ้าเราทานอาหารเยอะๆมันก็พุ่งเกินขึ้นไป สองร้อย สองร้อยสี่สิบ อะไรอย่างเงี้ย
แล้วแต่บริโภคอะไรเข้าไป
แล้วแต่เราทานอะไรเข้าไป
อ่าส่วนไอ้ควบคุมเนี่ยไม่ค่อยเป็นอันตรายแต่ไอ้พวกที่จะต้องใช้ยาพวกที่จะต้องฉีดอินซูลินอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ ค่ะคือถ้าสมมุติว่าร่างกายไม่สามารถสร้างอินซูลินได้มันก็ต้องฉีด แต่ถ้าเขาพบว่าร่างกายยังสามารถสร้างอินซูลินได้แต่มันดื้อต่ออินซูลิน
อืม
เพราะฉะนั้นเขาก็จะให้ยาที่ไปลด การดื้ออันนี้
ครับ
ลง และยาอีกพวกหนึ่งก็เป็นยาที่ควบคุมการดูดซึมของแป้ง
ค่ะ
นะคะนั่นก็คือ ไปยับยั้งตัวย่อยแป้งนะคะคือแป้งนี่มันเป็นโมเลกุลที่ยาวมันจะต้องย่อยให้เป็นโมเลกุลเล็กๆเหนือหนึ่งโมเลกุลเนี่ยนะคะ
อืม
มันถึงจะถูกดูดซึมได้เขาก็ไปยับยั้งน้ำย่อยหรือเอนไซม์ตัวนี้เพราะฉะนั้นแป้งตัวนั้นก็ไม่ถูกดูดซึมอันนี้ก็เป็นยาที่ใช้รักษาเบาหวานตัวหนึ่ง
ครับ อืม ครับ
นอกจากตัวที่ป้องกันการดื้อแล้วแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งก็คือไปช่วย ย่อยเอ่อไม่ไปช่วยเอ่อป้องกัน การเปลี่ยนแป้งให้เป็นน้ำตาลในร่างกาย
อืม
แล้วก็ดูเหมือนจะมีตัวที่จะไปช่วยการทำงานของตับใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็เป็นตัวที่จะไปลดการสร้างสารที่ เอ่อเออไม่ใช่ตับอ่อนนะคะ
อ่าตับอ่อน
อ่าที่ตับอ่อนอืม
ที่เป็นตัวสร้างอินซูลินค่ะก็มันก็จะไปช่วยลดสารที่ไปกระตุ้นเอ่อหรือไปทำลายตับอ่อนนะคะ
อืม ครับอืม
คือเขาบอกว่าคนเราเนี่ย ถ้าเราสามารถทำให้ตับอ่อนมีอายุลดลงได้เนี่ยจะช่วยป้องกันเบา
อ่า
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
หวานได้ อ่าคือตับอ่อนสมมติอย่างพี่อายุหกสิบห้าเนี่ย
อ๋อ
อืม
ตับพี่อาจจะอยู่อายุประมาณหกสิบห้า
ครับ
แต่ถ้าเกิดพี่ทำอะไรบางอย่างกับตับพี่ได้ตับพี่อาจจะเหลือสามสิบปี
ซึ่งก็จะดี
อืม
โอ้ดี
ก็ดี
เอ
เลยเบาหวาน
ค่ะ
อ
หายเลย
ค่ะ
เออ
อ่า
ใช่ไหมคะ
นั่นก็ นั่นก็เป็นเรื่องยากที่จะทำได้
ยากไหมคะอาจารย์คะ
ก็คงจะยากค่ะแต่อย่าลืมว่ามันจะมี สารที่เกี่ยวข้องกับระบบภูมิคุ้มกันเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยนะคะอย่างที่บอกเมื่อกี้ว่ามันจะมีสารบางอย่างที่ไปทำลายตับอ่อน
ค่ะ
ครับ
นั่นก็คือเป็นสารที่หลั่งจาก T helper ตัวที่หนึ่ง
ค่ะ
คือ interferon gamma กับ
อืม
ที เอ็น เอฟ alpha
ครับ
ซึ่งสองตัวเนี่ยมันจะไปทำลาย beta cell ของตับอ่อนได้
อืม
ถ้าเรายับยั้งสารสองตัวเนี่ยนะคะไม่ให้มันหลั่งเยอะเกินไปตับอ่อนก็จะมีชีวิตอยู่ได้นาน
โอ้ค่อยมีทางออกหน่อยนะ
เพราะฉะนั้นอาหารเสริมของบิมเนี่ย
ค่ะ
มันจะไปช่วยทำอะไรไงคะกับคนที่เป็นเบาหวาน
ค่ะเท่าที่เราทดสอบมานะคะเราพบว่าบิมเนี่ย ที่เราวัดตัว T helper ตัวที่หนึ่งเนี่ยเราพบว่าระดับของ ที เอ็น เอฟ alpha กับ interferon gamma เนี่ยลดลงเพราะฉะนั้นมันไม่ได้ช่วยตับอ่อนอย่างเดียวแต่มัน
ครับ
ค่ะ
ยังไปช่วยป้องกันการดื้อต่ออินซูลินด้วย
อืมไปช่วยเคาะประตู
ค่ะ
อืมเพราะฉะนั้นในสูตรสีฟ้าที่สำหรับผู้ป่วยเบาหวาน
เพื่อดูแลคุณภาพชีวิตของเบาหวานเนี่ยนะคะค่ะ
ครับ นั่นก็คือการปรับระดับของภูมิคุ้มกัน
ค่ะที่มันที่ T helper ตัวที่หนึ่งสร้าง ที เอ็น เอฟ alpha และ interferon gamma มากเกินไปเนี่ยให้ลดลงสู่ระดับปกติ
อือฮึ
เพราะคนที่ไม่เป็นเบาหวานก็คือเขามีระดับปกติอยู่ใช่ไหมคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นหนึ่งจะช่วยทำให้ตับอ่อนแข็งแรงขึ้น
ค่ะ
อืม
สองก็จะไปช่วยเคาะประตูทำให้เราสามารถเปิดประตูให้อินซูลินไปทำงานได้
ค่ะ
อืมถ้าอย่างนี้คนที่รู้ตัวแล้วว่าเป็นเบาหวานยังไงก็ต้องให้คุณหมอไปช่วยดูแล
นั่น
ใช่ค่ะ
เรื่องของหยูกยาอยู่
ใช่ค่ะ
นะครับแต่ก็สามารถที่จะเสริมด้วยผลิตภัณฑ์ของ OperationBIM ได้
ใช่ค่ะ คือผลิต
คือ ท่านค่ะ
คือผลิตภัณฑ์ OperationBIM เนี่ยเป็นอาหารเสริมนะคะ
ครับ
มันไม่ได้ออกฤทธิ์โดยตรงต่อโรคไม่ได้ออกฤทธิ์ รวดเร็วเท่ากับยา
อืม
OperationBIM ต้องไปช่วยปรับให้ระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยทำงานให้สมดุลก่อน
ค่ะ
อืม
แล้วเราถึงจะเห็นผล
เพราะฉะนั้นเราก็ยังยืนยันอยู่ตลอดเวลานะครับคุณผู้ชมค่ะว่า ผลิตภัณฑ์บิมไม่ใช่ยา แต่เป็นอาหารเสริมที่จะดูแลเรื่องภูมิคุ้มกัน ให้อยู่ในลักษณะที่เป็นสมดุล ดังนั้นถ้าเกิดท่านเป็นโรคเบาหวานไม่ได้บอกให้ท่านหยุดยาเบาหวานนะคะ ท่านยังคงต้องไปหาหมอและหมอสั่งยาอะไรท่านก็รับประทานยาตามที่หมอสั่ง แต่ถ้าเกิดว่าท่านมี OperationBIM เนี่ยยาของท่านก็จะทำงานได้ดีขึ้น เพราะว่าอาหารเสริมตัวนี้จะไปช่วยดูแลภูมิคุ้มกันในร่างกายของท่านให้อยู่ในสภาพสมดุล เพราะฉะนั้นหยูกยาที่เมื่อกี้อาจารย์อำไพบอกว่าออกฤทธิ์เร็วเนี่ยก็จะสามารถทำงานได้อย่างเต็มที่เนื่องจากว่าร่างกายเรามีความพร้อมใช่ไหมท่านอาจารย์คะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราคงจะได้ข้อมูลนะครับเพื่อเป็นการยืนยันแล้วว่าผลิตภัณฑ์ของเรานั้นไม่ได้มีความขัดแย้งกับยาที่คุณหมอเป็นผู้จ่ายให้
ค่ะ
และห้ามกินแทนยา
ไม่ได้เลยอันนี้ไม่ได้เลยความเสี่ยงจะเกิดขึ้นทันที
<laughs>
ใช่ค่ะ
ให้อาจารย์ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าการรับประทานบิมเพื่อจะดูแลระดับของภูมิคุ้มกันให้สมดุลแล้วเนี่ยมันช่วยเสริมอย่างไรกับผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานนะครับ
ค่ะคือยาของแพทย์ก็ยังต้องใช้อยู่ตามปกตินะคะ
ครับ
แล้วก็สามารถเสริมผลิตภัณฑ์ OperationBIM เนี่ยเข้าไปได้ซึ่งผลิตภัณฑ์ OperationBIM เนี่ยก็จะไปช่วย ลด สารที่มันหลั่งมากเกินไปลงมา
อืม
เพราะฉะนั้นก็จะช่วยทำให้ตับอ่อนทำงานได้ดีขึ้นแล้วก็ช่วยป้องกันการดื้อต่ออินซูลินแล้วท่านก็ต้องไปพบแพทย์เป็นประจำนะคะและแพทย์ก็จะตรวจ
ครับ อ่าฮะ ครับ
ดูระดับน้ำตาลในละในเลือดของท่าน
อืม
นะคะแล้วถ้าเกิดระดับน้ำตาลลดลงเป็นที่พอใจแพทย์ก็จะสั่งลดยา
ฮะ
นะคะ
อืม
แล้วก็ อาจจะจากสามเม็ดเหลือสองเม็ด
อ่า
นะจากการทานวันละ สี่ห้า เม็ดเหลือ สองสาม เม็ดอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ต้องอยู่ในความวินิจฉัยดุลพินิจของแพทย์นะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะ ตรวจเช็คกับหมอตามจังหวะที่หมอบอก อย่างเช่นอาจารย์เสรีเนี่ยทุกสองเดือน หมอใช้ไปหาทุกสองเดือน และในขณะเดียวกันก็รับประทานบิมอยู่เป็นประจำ ก็คือเช้าสองเม็ดเย็นสองเม็ดบิมอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ
คือที่ต้องทานสองเม็ดเนี่ยเพราะว่าเป็นคนที่เบาหวานเคยสูงขึ้นถึงสองร้อยก็เลยต้องทานมากหน่อย
อืม
แต่ถ้าเกิดคนที่หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบวันละเม็ดตอนเช้ากับตอนเย็นพอไหมคะอาจารย์คะ
พอค่ะ
พอนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่ไม่ถึงสองร้อยก็หนึ่งเม็ดเช้าหนึ่งเม็ดเย็น
ค่ะ
แต่อย่างอาจารย์เสรีเนี่ยเคยขึ้นถึงสองร้อยยี่สิบ สองร้อยสามสิบนะคะ
ค่ะ
ก็เลยเป็นเช้าสองเย็นสองค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นปริมาณที่เหมาะสมเนื่องจากเป็นอาหารเสริมไม่ใช่ยานะคะ
ครับในช่วงนี้ต้องขอบคุณอาจารย์มากเลยครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะดีค่ะดีค่ะ
เมื่อไหร่ว่าเป็นเบาหวานฮะ
ก็เมื่อตอนสี่แปดละค่ะ ตรวจร่างกาย มีตาเริ่มผ้ามัวก็เลยไปตรวจร่างกาย ก็ตรวจใช่
ขึ้นตาเลย
ก็ตรวจพบน้ำตาลสามร้อยกว่า
อืม ต้องไปพบคุณหมอทุกๆกี่วัน
ก็แต่ก่อนนี่คือทุกเดือนเลย
ทุกเดือนดีขึ้นไหมฮะ
เปลี่ยนแหละก็ทำงานได้ไม่ค่ะ ก็ทำงานได้ทานยาก็อยู่ได้เพราะยานานกว่าจะดีขึ้น จะมีความดันด้วย มีปวดหัวด้วย
ก็คือทานยาทีก็เป็นชุดๆเลย
เยอะมาก
นะฮะเออ
<laughs> จนคนมองว่าโอ้ยทำไมถือยาเยอะจัง หมอบอกว่าถ้าเป็นอย่างนี้ก็ต้องทานยาตลอดชีวิต
ทานยาตลอดชีวิต
เราก็ต้องรักตัวเราเองจากการที่ทานอาหาร เราก็ต้องควบคุม ถ้าเราอยากดีขึ้น
อืม ก็เลยเป็นอย่างนี้มาปีห้าสามมา
ค่ะ
เสร็จแล้วทานยาควบคู่กับบิมไปด้วยหรือเปล่า
ใช่ ทุกอย่างก็ยังเหมือนเดิมตามที่หมอสั่ง
แต่มีบิมเพิ่มขึ้นมา
ใช่ค่ะ
มารู้สึกว่าชีวิตมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น
ครั้งแรกเลยที่เริ่มรับประทานบิมน้ำตาลร้อยแปดสิบเจ็ด
สามร้อยกว่าลงมาเหลือร้อยแปด
ไม่ใช่สามร้อยกว่าก็คือตั้งแต่ปีสี่แปด
อ๋อปีสี่แปดสามร้อยกว่าแต่เริ่มทานครั้งแรกตอนที่น้ำตาลร้อยแปดสิบ
ที่เรารู้ทีแรกใช่ ประมาณวันที่สิบแปดตุลา
ครับ
ค่ะ
แล้วเป็นยังไงบ้างครับ
แล้วก็สองเดือนพอหมอนัดไปน้ำตาลก็เหลือร้อยหนึ่ง
แสดงว่าธันวาเหลือหนึ่งร้อยหนึ่ง
ค่ะ
อ่าฮะ
แล้วพออีกสองเดือนหมอนัดมาก็แปดสิบเจ็ด
กุมภาเหลือแปดสิบเจ็ด
ค่ะ
ดีใจไหมครับ
ก็ดีใจสิคะจะได้ไม่ต้องทานยาเป็นกระสอบ ใช่ไหม
แต่ระหว่างนั้นก็ยังทานยา
ใช่ยาที่เขาให้มาก็ทานแต่หมอก็จะลดลงเรื่อยๆจากน้ำ
อ่าคุณหมอลดปริมาณลง
ใช่จาก
อ่ะ
เช้ากลางวันเย็นก็เหลือเช้าเย็นพอครั้งสุดท้ายที่แปดสิบเจ็ดก็เหลือครึ่งเม็ด
อืม
ก่อนนอนอย่างเดียว
อืม
ใช่แล้วก็พออาจารย์บอกว่าถ้าเกิดว่าควบคุมอาหารและน้ำตาลจะอยู่ได้ระดับนี้
ครับ
ก็จะขอทดลองหยุดยาเมื่อวันที่สามสิบมีนา แล้วพอไปเจาะเลือดครั้งสุดท้ายวันที่แปดมิถุนาน้ำตาลเหลือแปดสิบเอ็ดก็คือสรุปและปิดบัญชีไม่ต้องทานยาเบาหวานต่อ
ความดันก็ลดลงด้วย
ทุกวันนี้ก็ปกติค่ะร้อยยี่สิบแปดสิบ
ร้อยยี่สิบแปดสิบก็ยังบิมอยู่
ค่ะ ใช่ ทุกวันนี้ถึงหมอจะงดยาเบาหวานพี่ก็ยังบิมอยู่เหมือนเดิม
ช่วง